ในงานเสวนาปัญหาแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยในสายตาต่างชาติก็มีการยกตัวอย่างสภาพปัญหาคุณภาพแรงงานในบ้านเราที่มีแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานเพื่อแลกกับค่าแรงและก็สวัสดิการที่ได้สูงกว่าประเทศของตนเองนะคะแต่ก็ยังพบว่ามีแรงงานส่วนหนึ่งถูกนายจ้างโกงค่าแรงจ่ายไม่ตรงเวลาแล้วก็ไม่ได้สิทธิ์รับสวัสดิการตามที่กฎหมายแรงงานกำหนดค่ะขณะที่แรงงานของไทยเองก็ถูกมองว่าได้รับค่าตอบแทนและสวัสดิการในมาตรฐานขั้นต่ำไม่ได้สอดคล้องกับการยกระดับมาตรฐานแรงงานตามนโยบายรัฐบาลและยังเห็นปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดในแรงงานกลุ่มนี้ซึ่งการเสวนาครั้งนี้ค่ะมีองค์การสหประชาชาติร่วมด้วยได้ผลักดันให้มีการปรับทัศนคติที่มีต่อแรงงานข้ามชาติโดยการรณรงค์ให้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อแรงงานข้ามชาตินำเสนอในเชิงบวกอย่างเช่นนิทรรศการภาพถ่ายรวมถึงสร้างความเข้าใจของคนในประเทศว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันตามหลักสิทธิมนุษยชนไม่แบ่งแยกเป็นพลเมืองชั้นสองค่ะทางนี้องค์การช่วยเหลือเด็กประจำประเทศไทยระบุนะคะว่ามีเด็กข้ามชาติ 99% อาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายและก็กลายเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ทั้งถูกบังคับให้ค้าประเวณีและการขอทานค่ะ